ทำแอร์รถตู้ให้ High Pressure ไม่เกิน สองร้อย แดดร้อนๆรถไม่มีฟิล์มให้อุณหภูมิ หก องศาทำอย่างไร เดี๋ยววันนี้ช่างดำจะมารีวิว งานที่ลูกค้าเข้ามา แก้ไขแล้วก็ปรับปรุงระบบ สวัสดีครับ วันนี้ก็ช่างดำก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับรถตู้นะครับที่ปัญหาเยอะแยะมากมายในการทำระบบแอร์เย็นไม่สู้แดด เย็นไม่ตัดจุดเครื่องยนต์นะครับ นี่คือปัญหาหลักๆ อันนี้เติมน้ำยาเข้าไปลอง test นะครับ High Pressure ก็ ไม่สูงนะครับนะแล้วก็ Low Pressure นั้นดันสูงก็คือแรงอัดคอมไม่ได้ ลูกค้าเปลี่ยนคอมมาใหม่นะครับ เพิ่มแผงมา สองแผง แผงหน้าแผงหลัง แล้วก็เดินสายยาวมากมายเดินวนไปวนมานะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายรีวิวให้ดูนะครับว่าลูกค้านั้นทำมาเป็นอย่างไรบ้าง คันนี้ซ่อมมาแล้ว สองหมื่นห้าพัน บาทไทยนะครับ กลับไปร้านเดิมแอร์ไม่เย็นคำตอบที่ได้ก็คือแอร์รถตู้ก็เย็นได้เท่านี้แหละนะครับ ลูกค้าก็งงพอสมควร ลูกค้าก็มาเจอช่างดำในแอป TikTok นะครับในการรีวิวผลงานต่างๆ ก็มาดูอุณหภูมิมันก่อนนะครับ อุณหภูมิก็ สามสิบ องศาเท่ากับภายนอกอันนี้แดดไม่ร้อนนะครับ ก็คือไม่มีความเย็นเลย เพราะตู้เดิมของคุณลูกค้านั้นเป็นตู้แขวนนะครับ ส่วนใหญ่ใช้ตู้แขวนเพราะอะไร มันติดตั้งง่ายนะครับ แต่คุณภาพมันไม่ค่อยได้ มันเป็นระบบ serpentine มีเสียงดังฟีดๆเพราะใช้วาล์วหางนะครับ ต้องวิ่งถึงจะเย็น แล้วก็แอร์ลูกค้านั้นก็ไม่ตัดด้วยนะครับเขาไม่ตัดปุ๊บอ่าพัดลมก็ทำงานนานไดชาร์จก็ชาร์จไม่พอนะครับ ลูกค้าก็เลยต้องทำการปิดเปิด manual นะครับ ปิด ตัดแอร์ทั้งที่แอร์ไม่เย็นนะครับ ก็ลองนึกภาพดูว่ามันเจ็บช้ำน้ำใจแค่ไหน อันนี้ลูกค้าก็มาซ่อมบำรุงต่างๆ เครื่องยนต์หัวฉีดไดชาร์จไดสตาร์ทต่างๆ ก็จะมีทำทุกวันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะรีวิวงานแอร์ งานแอร์ก็คือเป็นงานที่มาปรับปรุงแก้ไขระบบงานที่ซ่อมมาแล้วไม่จบนั่นเองสำหรับรถรุ่นเก่าๆ แนวทางของแนะนำก็จะวางตู้นะครับ เป็นตู้หน้าเป็นของรถตู้ commuter อ่ะนี่สายที่พูดถึงเมื่อสักครู่นะครับ สายนี่ยาวมากมากนะครับ ดูเลยครับ เดินวกไปวนมาตู้หน้าตู้หลังแผงหน้าแผงหลัง วนไปวนมาเข้า dryer สามทางนะครับ อันนี้ก็ เกือบมีถ้าต่อนะน่าจะมีเกือบสามสิบเมตรนะครับ สามสิบเมตรเนี่ยน่าจะเกินด้วยซ้ำไปเส้นหนึ่งเนี่ยประมาณเกือบแปดเมตรละ เดินโค้งไปโค้งมา สายยาวนะครับ ยิ่งยาวยิ่งน่ากลัวคือมันจะมีการยืดหยุ่นแล้วโอกาสรั่วซึมได้ง่ายนะครับ ในสายกรณีสายยาว แล้วมีการเสียดสีกับชิ้นส่วนรถยนต์ก็อาจจะรั่วได้ อันนี้อยู่ใกล้ท่อไอเสียนะครับ ก็คือเดินไปมั่วซั่วไปหมดเลย อันนี้ขอตำหนินะครับตำหนิในการทำงานไม่ยอมวางแผง แล้วส่วนใหญ่ดูใช้แต่หัว หัว paper นะครับ หัว paper ต้องขันแน่นจริงๆนะถึงจะอยู่ ของช่างดำก็มีแห้งที่ stroke นะครับคือจะย่นระยะแผงลงมานะครับ สายก็จะมีแค่ห้าเส้นนะครับ นี่เส้นยาวที่สุดก็คือสามเมตรนะครับสามเมตรก็คือจาก แผงหน้าไปแผงคอนเดนเซอร์นะครับ ก็อีกสองเส้นที่ไม่ถ่ายก็คือจากแผงหน้าไปแผงหลังแค่นั้นเองครับ ประมาณประมาณสามเมตรทิ้งทิ้งไปนะครับ ก็คือสายใช้สั้นมาก คอมแอร์นะครับทำไมถึงผมไม่ใช้ซันเดนนะครับซันเดนเนี่ยมันมีขายทั่วไป แล้วก็มันติดตั้งง่ายคือเขาจะมีขายสำเร็จขายให้ แต่พวกคอมเคยี่ยี่สิบเอเนี่ย จะเป็น สิบ เอส สิบเจ็ด ซี เนี่ยก็คือขาไม่มีขายเราต้องขึ้นเอง ผมมีเทคนิคการขึ้นขาคอมนะครับช่างหลายท่านก็ได้มาทำการเรียนไปละ ขึ้นยังไงไม่ต้องงอขึ้นในรถนะครับ ขึ้นยังไงให้ตรงเพียงแต่มีขาคอมเก่าแล้วก็คอมแกเก่าเท่านั้นนะครับ ก็สามารถขึ้นขาคอมแอร์ได้ตรงเป๊ะนะครับนะแล้วก็ไม่ต้องไปเชื่อมในรถให้ยุ่งยาก หลายท่านไม่แปลงเพราะว่ามันเชื่อมขาทำขายากนั่นเอง ทางร้านเรามีเทคนิค ช่างต่อไปเห็นก็จะร้องอ๋อแล้วก็จะซ่อมแซมได้ง่ายนะครับ คอม เค ยี่สิบสี่ เอ ก็คือ สิบ เอส สิบเจ็ด ซี นั่นเอง ซึ่งเป็นของ Denso ซึ่งจะวางอยู่ในตระกูลรถตู้commuter นั่นเองเป็นเบอร์เดียวกันนะครับอันนี้ก็ สายไฟต่างๆเนี่ยเราต้องเปลี่ยนใหม่ให้คุณลูกค้าเพราะว่าอะไรนะครับต้องเดินใหม่เพราะว่าสายไฟลูกค้าเริ่มเสื่อมสภาพ วางระบบแอร์ไปแอร์มันจะมีระบบไฟน้ำยา mechanic นะครับระบบไฟสภาพอย่างเงี้ย เดี๋ยวติดเดี๋ยวดับพัดลมหมุนนี่หมุนเนี่ย high pressure สูงเนี่ยคอมแอร์พังได้ง่ายแต่เราก็ติดตั้งสวิตช์ high pressure ให้อยู่นะครับ ก็คือ high pressure เกินคอมแอร์ก็จะตัดนั่นเอง แต่ก็เพื่อเป็นการให้ลูกค้าวิ่งกลับไปกลับมาเสียเวลานะครับรบกวนจิตใจ เราก็จะเดินสายไฟใหม่โดยการใช้สายไฟแท้นะครับ สายไฟแท้ก็คือสายไฟตีนตุ๊กแกนั่นเองนะครับ เส้นเล็กแต่ข้างในใหญ่มากนะครับ ของลูกค้าเดินสายไฟมาเนี่ยเส้นเบลอเบลาเนี่ยแต่ทองแดงมีนิดเดียวสังเกตดี ครับมาดูแผงของลูกค้าถอดมาบ้างนะครับอ่าพัดลมก็พัดลมหนึ่งตัวเดินสายไฟมาหนึ่งเส้น ใช้ฟิวส์ตัวเดียวกันใช้รีเลย์ตัวเดียวกันเนี่ยไม่แนะนำนะครับอ่าในการเดินไฟเจาะลึกนิดหนึ่งนะครับเนี่ยเดินสายไฟเส้นเดียว มาคุมพัดลมสองตัวคุมปุ๊บนะครับถ้าเกิดฟิวส์มันขาดนะอุบิเหตุรีเลย์เสียอะไรต่างๆเนี่ยพัดลมสองตัวจะหยุดหมุนทันที สิ่งที่สำคัญเลยก็ควรเดินแยกสายนะครับอ่ารีเลย์หนึ่งตัวต่อพัดลมหนึ่งตัวดีกว่านะครับฟิวส์ก็แยกอันนี้น่าจะชัวร์กว่า แต่แผงเนี่ยผมถ่ายดูในใหญ่แล้วก็หนักมากนะครับลูกค้าไม่พอใจตรงที่ว่า ไปถอดยางอะไหล่ลูกค้าออกแล้วเอาแผงไว้แทนอันนี้แผงหน้าแผงเล็กนิดเดียวมีพัดลมอีกหนึ่งตัว สรุปมีพัดลมสามตัวนะครับแอร์เย็นไม่ตัด คอนเดนเซอร์เราก็ใช้ขั้นตอนการ twin นะครับก็คือใช้แผงซ้อนกันเลยนะครับ ก็จะทำการเดินสายแล้วก็จะมีแท่ง heat stroke ซึ่งจะเป็นสามทางในตัวแล้วก็เป็นแท่งเรียบอุณหภูมิเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับก็สภาพแบบนี้ ก็สายสายน้ำยาแอร์เราจะย่นลงมานะครับย่นลงมาสั้นมากแล้วก็ คอมแอร์มาหาแผงก็ประมาณห้าสิบเซนอ่าห้าสิบถึงเจ็ดสิบเซน จากแผงไปหาตู้ก็ประมาณสัก อ่าตู้หลังก็ประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับของเก่าของลูกค้านี่เจ็ดแปดเมตรนะครับเส้นบางเส้นนี่เก้าเมตรเลย น้ำยาก็จะเดินทางครับกว่าจะระบายได้ก็สายก็แตกก่อนพอดี การวางแผงเนี่ยต้องวางให้เนียนให้กริบที่สุดนะครับ อันนี้ใช้แค่พัดลมสองตัวนะครับพัดลมตัวนี้กินแค่สี่แอมป์นะครับของลูกค้านั้นกิน น่าจะประมาณเจ็ดแอมป์มั้งเจ็ดแอมป์เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดนะครับก็ยี่สิบเอ็ดแอมป์อันนี้กินแปดแอมป์ ไดชาร์จอ่าคันนี้มีการมีปัญหาเรื่องไดชาร์จไม่พอเพราะว่าพัดลมเยอะเกินไปนะครับพอแอร์ทำงานมันฉุดเครื่องรอบมันก็เบา พอเบาปุ๊บเนี่ยไดชาร์จก็ชาร์จไม่พอเปิดไฟหน้าไม่พอต้องเร่งเครื่องตลอดนะครับแอร์ก็ปัญหาที่ตามมาในการที่เราจะต้องปรับปรุงแก้ไขระบบ ส่วนตู้แอร์หลังเนี่ยผมล้างเรียบร้อยแล้วสรุปมันเป็นตามด ผมไม่เสี่ยงใช้ดีกว่าเพราะเปลี่ยนใหม่มันก็ไม่แพง นะครับก็คือลูกค้ามีงบสามสิบห้าใบเทาเนี่ยผมแจ้งไปแล้วล่ะ พัดลมนี่ก็ลองอยู่ติดๆดับๆนะครับน่าจะหมดอายุจะเปลี่ยนถ่านอะไรยังไงก็เปลี่ยนใหม่มันก็ไม่แพง อีกอย่างเราไม่ต้องเสียค่าแรงเพิ่มเราก็เปลี่ยนไปเลยทีเดียวในการจัดจบของงานทีเดียวนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดก็งบไปเยอะนี่ก็เตรียมใจไว้ครับดีกว่าไปเสียไปเสียเงินแล้วไม่จบ เสียดายเงินสองพันห้ามาดูตู้แอร์กันบ้างตู้แอร์ที่ใช้ก็จะเป็นตู้แอร์แท้นะครับแท้ Denso วาล์วแท้นั่นเองทำไมใช้ของแท้นะครับว่าตู้แอร์นี่ก็ใช้งานสักห้าปีก็กำลังดีห้าปีมันอยู่ได้อยู่แล้วผมเป็นรถตู้แล้วอีกอย่างเนี่ยเราจะมีช่องกรองแอร์ ของเก่าไม่มีกรองแอร์นะหมุนต้อยน้อยฝุ่นโกยเข้าไปในรถเนี่ยก็จะคือ เป็นการอัปเกรดที่สุดยอดที่สุดใน ก็เป็นต้นตำรับเลยก็ได้นะครับเป็นเจ้าแรกในไทยที่เอารถตู้commuter มาวางนะครับการวางเสร็จก็จะมีการจิก วางให้สวยงามวางให้เรียบร้อยวางให้ซ่อมบำรุงได้ง่ายนะครับสำหรับช่างต่อไป เผื่อลูกค้าท่านนี้ไม่ได้มาซ่อมที่ร้าน ก็ เราต้องการันตีความเย็นด้วยเมื่อต้นคลิปก็ให้ดูแล้วครับตู้หลังก็ทำการติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยมาดูแท่ง heat stroke กันบ้าง heat stroke นี่ลักษณะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ อธิบายยังไงก็ไม่ค่อยมีใครเข้าใจนะครับก็ต้องมาเจาะลึกเดี๋ยวจะมีคลิปเจาะลึกให้แล้วกัน ก็เป็น High Pressure Low Pressure แล้วก็มีไซกัสตาแมวแล้วก็มีสวิตช์ Low High Pressure นั่นเองนะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้ ก็จะเป็นไฮไลท์ของงานเลยอันนี้คือเรียกไฮไลท์ที่สุดของที่สุดเลยในการ สร้างสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมานะครับเราก็มีไอเดียนะครับจากรถรุ่นใหม่ๆอ่าดึกดื่นค่ำคืนเราก็ยังทำงานอยู่ นะครับทำงานเนี่ยเราต้องจ่าย โอ ที ลูกน้องนะครับทำไมมันแพงหลายคนสงสัยงานแปลงนะครับทำงานง่ายๆเขาก็กินไปแล้วนะครับสรุปมันต้องแปลงแล้วใช้เทคนิคใช้อุปกรณ์อะไรที่เยอะแยะมากมายพอสมควร สิ่งต่างที่เราใช้เนี่ยมีแต่ของดีมีคุณภาพนะครับเราไม่ลดไม่ลดคุณภาพของงานนะครับแต่ เรายอมขาดทุนกำไรใช้ของดีๆนะครับดีเลย์ต่างๆเนี่ยเราก็เดินให้เรียบร้อยอันนี้พัดลมกินที่หกแอมป์นะครับพอดีมันคล่อมกันอยู่สองตัวก็ยิงตัวยิงวัดนอกสี่แอมป์ก็วัดเป็นคร่าวๆให้คุณลูกค้าได้ชมแล้วกัน หกก็เกินก็กินแค่สิบสองมาถึงขั้นตอนการรีวิวกันบ้างหลังจากติดตั้งอุปกรณ์เสร็จนะครับ รถตู้รถตู้นะครับ High Pressure ที่ไม่เกินสองร้อยนะครับมันมีอยู่แล้วนะครับโดยการใช้แท่ง Heat Stroke นะครับนี่ High Pressure อยู่ที่สองร้อยนะครับอันนี้รถคันนี้ไม่มีฟิล์มนะ เรามา test ในรถมันก่อนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะก่อนที่เราจะไปลุยกลางแดดกัน ก็มาดูอุณหภูมิครับอุณหภูมิอยู่ที่หกองศานะครับหน่วย thermo ตัวนี้เป็น thermo ไฟฟ้านะครับหกองศาช่างดำได้ทำการดัดแปลงเข้าไปเรียบร้อยนะครับปรับได้ง่าย เดินเบาแอร์ตัดนะครับในความเย็นที่สุดนะครับก็จริงๆเปิดจริงก็ประมาณสิบสององศานั่นแหละแต่ว่าทำความเย็นได้หกองศาแล้วแอร์ตัดเนี่ย คือถ้าเปิดย้อนกลับไปหกองศาเนี่ยตัดสบายๆนะครับเดินเบาตัดนะเนี่ยรถตู้ รถตู้ตระกูลจรวดรถตู้รุ่นเก่าเดินเบาแอร์ตัดนะครับแต่คันนี้ไม่มีฟิล์ม เราต้องทำการ test ในร่มก่อนนะครับเป็นขวัญกำลังใจเผื่ออุณหภูมิไม่ได้ยังไงก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนึงแต่ High Pressure นะครับเราคุมได้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นแท่ง heat stroke อ่าจะเป็นไฮไลท์งาน heat stroke heat stroke heat stroke นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็หลายท่านอาจจะยังไม่เข้าใจการทำงานของมัน มันไม่มีผลเสียใดๆนะครับเป็นการเอาพลังงานฟรีมาใช้งานนะครับไม่ฉุดเครื่องยนต์ มาลดแรงดันอุณหภูมิด้าน High Pressure ช่างใหญ่ขอออกงานนะครับ เฮ้ยมาสายเลี้ยงโถ่เอ้ย หลังจาก test ในร่มเรียบร้อยนะครับ เราก็มาวัดดวงกันกลางแดดอีกครั้งนะครับอุณหภูมิก็อยู่ประมาณนี้บอกแล้วก่อนนะครับคันนี้ เราไม่ได้เร่งเครื่อง เราไม่ได้เอาน้ำราดแผง เราเดินเบาจอดกลางแดดนะครับ ในกรณีที่รถนั้นไม่มีฟิล์มนะครับมีผ้าม่านนะครับ เห็นม่านรูดก็มีอารมณ์นิดนึงครับช่างดำชอบม่านรูด เห็นม่านรูดแล้วมีอารมณ์ <laughs> ก็คลิปจะยาวนิดนึงนะครับ High Pressure ก็ไม่เกิน สองร้อย เช่นเคยนะครับ ในรอบเดินเบา Low Pressure อยู่ที่ สามสิบห้า เท่ากับรถตู้เดียว เท่ากับรถวีโก้เลยนะครับการบริหารจัดการด้าน High Pressure เป็นสิ่งสำคัญ อันนี้เป็นคอมเบอร์ สิบ เอส สิบเจ็ด ซี นะครับอ่าไม่ใช่เบอร์ สิบห้า อุณหภูมิกลางแดดร้อนนะครับ หก องศากรณีรถไม่มีฟิล์ม แต่ถ้ามีฟิล์มก็จะดีกว่านี้ จริงๆ แค่นี้มันก็เหลือแหล่นะครับ ลูกค้าท่านที่ขับรถมาเช็คหลายท่านแอร์ยี่สิบสอง องศายังบอกว่าเย็นนะครับ ถ้าคุณเจอ หก องศาเนี่ยคุณจะร้องกากเลยครับเดียว พอหลายท่านนั้นไปซ่อมมาแล้วนะครับ สองหมื่นห้าพัน สามหมื่นห้าพัน ห้าหมื่น ก็ยังมีนะครับ ทักมาหาผม คือไปซ่อมมาสองรอบสามรอบนะครับ แต่ step ผมเนี่ย ผมบอกคำเดียวว่า ถ้ามันไม่จบไม่ได้เลขตัวเดียวเนี่ย ผมจะไม่เก็บเงินลูกค้า ผมจะทำให้ฟรีนะครับ ก็งบอาจจะเยอะหรือเปล่า หลายท่านก็ไปหมดมาเยอะแล้วก็ลักษณะผลงานนี้ก็ฝากชื่นชมนะครับ ฝากกดไลค์กดหัวใจกดติดตาม ฝากให้เพื่อนดูด้วยนะครับ เพื่อนบางท่านก็ไม่ค่อยดูสื่อโซเชียล เปิดให้เพื่อนดูหน่อยว่าทำแอร์มันต้องแบบนี้แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ใช่แต่คำพูดช่างดำถอดรหัสเป็นตัวเลขออกมาให้เห็นชัดเจนทุกขั้นตอนการทำงานนะครับการลักษณะงานก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีการ fake แต่อย่างใดไม่มีการเร่งเครื่อง ไม่มีการเอาน้ำราดแผง สามารถ test กลางแดดให้ดูในการใช้งานจริงนะครับ ไม่การ test ในร่มไม่มีการถ่ายภาพนิ่งแต่อย่างใดนะครับ อุณหภูมิในสารก็ สิบ องศานะครับ สบายสบายแบบนี้นะครับหน้าร้านช่างดำก็อยู่ที่บิ๊กซีมหาชัยสมุทรสาครปรึกษาสอบถามได้นะครับ กดไลค์กดใจกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกัน ขอบคุณครับสำหรับผลงานดีๆต่อไปก็จะเอามาให้ชมเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับผม